ครับวันนี้จะเข้าเย็นนักหน่อยนะครับเมื่อเช้าเราออกสายดูผลงานกันเลยครับ
พรุ่งนี้ออกกี่โมงอะไต
นะ ของเสร็จคนพร้อมออกได้เลย
โอเค
ครับไปเช้าเราก็ได้เช้า นะครับ นี่ครับปลาวันนี้ วันนี้เราเป็นปลาทรายนะครับ สดสดวันนี้เราขังไว้ในห้อง ปลาเก๋าผมนี่ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับได้
<laughs> ของดีๆโยนเข้าตัวหมดอ่ะ
<laughs>
มองเห็นไหม
นี่นี่ผมตกได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs> ทรายนะครับ สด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  มากันสองท่านนะครับดูครับดูตกปลาดิ
ปล่อยไปไม่ใช่น้อย
<laughs> เนื้อปลาใหญ่เด้ง
ตัวใหญ่ซะด้วย
โอ้ยปลาใหญ่ปล่อยตรงไหนไม่ปล่อยปล่อยปลาใหญ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปล้างตาพรุ่งนี้เราก็ยังอยู่ด้วยกันอีกวันหนึ่งเนาะ
ใช่ครับผม
อ่านะครับทีมงาน ตุ่มหำใหญ่นะครับฉายา
ครับผม
ใหญ่แค่ไหนต้องไปดูเองนะครับ
ร้องมาหลายคนแล้ว
ร้องอะไรกันนะ ไปเหยียบเขาใช่ไหม
ยัดผิดยัดเข้าสะดือ
จัดไป ว่าไงครับอาการอาการตักปลามันเมาวะไม่เมาเนาะ
ไม่มาปกติปกติอ้วก
ส่วนมากส่วนมาก ฮะ
คราวที่แล้วก็อ้วก
ใช่ไม่ไม่บางทีเราก้มเงยก้มเงยส่วนมากมันจะเมาไง อ๋อคนไหนตกได้เยอะคนนั้นก็เป็นคนตักแหละถูกแล้ว มองเห็นไหมเห็นอยู่เนาะเอาสายยางออกเลยครับ เอาไปนอกเลย
ได้ปลานิลด้วยจ้ะ
นี่
โอ้โห
เขาด่าเลย
สดสด
ถ้าถ้ามีปลานิลไปฝากเมียที่บ้านนะชัดเลยล่ะ
โอ้ย ดูปลาดูปลาแดงแต่ละตัวดิโอ้โหปลาสายเนาะ ไซส์เท่าไหร่ครับประมาณถ้าถ้าอยู่นู่นที่บ้านอ่ะ
อยู่บ้านก็ประมาณร้อยแปดสิบครับไซส์เนี่ยร้อยแปดสิบ
เนาะนี่นะ
ใช่ครับไซส์อย่างนี้ก็ประมาณร้อยแปดสิบสองร้อยอ่ะ
อืมไอหกตัวโลนี่นะ
ครับผมเนี่ย
โอ้ ไอเหมือนที่เราไปซื้อซื้อไอ้ที่เขาทอดกระเทียมแล้วมันเท่าไหร่นะ
เออ
ตัวหนึ่งอ่ะ
มันตัวละห้าสิบบาท
ตัวละห้าสิบ
ห้าสิบบาท
โอ
ห้าสิบบาทก็จะเป็น
้
โอ้เล็กกว่านี้อีกเนี่ยเล็กกว่านี้อีก
เล็กกว่าอีก
เนี่ยครับอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยสามสิบบาทเนี่ย
อ่าไซส์กลางนี่นะ
เนี่ยตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยสามสิบใช่ครับ สามสิบบาทข้าวกระเทียมร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยร้านข้าวร้านข้าวแกง
เออ เออ
แกงใต้อะไรเงี้ย
แต่เราก็ต้องเอาแต่เราก็ต้องกิน
ก็ต้องเอาครับใช่
โอ้ย เฮ้ยเขาเขาได้คนเดียวเลยปลานิลน่ะ
ครับผมก็ได้เดี๋ยว
เหรอ ไม่ไม่ไม่ปลานิลนะตัวได้คนเดียว
เอออันนี้
ไม่เล่ได้เดียว
นินทะเลอ่ะอืม
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เจอครับ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้ของจริงใช่ไหมไต่
ใช่พรุ่งนี้เอาละลุยแล้ว
อันนี้ชิมลาง
วันนี้เราไปลอยสายนะครับวันนี้เราไปลอยสายนะครับจะเป็นปลาทรายนะครับ นี่ นี่ครับปลาเหยื่อเหยื่อคนทั้งนั้นเลยมันจะตัวโอ้โห เดี๋ยววันนี้ดูตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูไอ้ลายเนี่ยนะเผื่อดวงดีนะครับ
ครับของยังในน้ำครับไต ว่ากันไม่ได้
เฮ้ยผมไม่ส่องไฟให้แล้วมองเห็นได้ไงวะ เก่งวะ แสดงว่าชอบกลางคืน
<laughs>
<laughs> หนุกหนานครับมาสองท่านที่เห็นนี่นะครับนะครับ พักผ่อนหาปลากับข้าว สด
จะส่องให้แบตหมดแล้วโทรศัพท์ เก่าไซโลเนี่ย
ๆไซโล
ร้อยตัวโลอ่ะ
แล้วตัวโล <laughs> ครับสนุกสนานเหมือนเดิมครับ ชอบใจตัวมันใหญ่อ่ะ
ใช่ครับไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย
อืม ดูดิตัวโอ้
ไม่ไม่ได้เล็กเลยเนี่ย
เนาะเออดูดิ โอ้โห ดูครับตัว นะครับตุ้มบอกว่าอะไรนะโลร้อยแปดสิบ
บิ๊กทั้งนั้นเลย
อืม ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นแนวปลาเหลืองปลาจานปลารวมๆเราก็จะตักขึ้นไว้เห็นไหมครับ
ครับผม
อ๋อเหลือข้างใน
เห็นไหม
เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม หลบมุม
นี่นี่หน่อยๆก็ช่างมัน
ใช่
เออเดี๋ยวมันตาย
ฮะ
นี่ไอตัวที่มันตายแล้วก็มี
อ๋อ ภาษากันมายัง
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วไซโลครับ
ไซโลนะ
ร้อยตัว
เนี่ยมันมีตัวตายอยู่แล้วเนี่ย
แจ๋วเออเอาขึ้นมา
เน่า โอ้ยังไม่ตาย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 แล้ว
ตายตายแล้ว ตายตาย
ชาปนกิจ
เอามา
หมด
ไปยัง
นู่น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 
เหลือเหลือนี่นี่นี่
แอบแอบแอบอยู่ตรงท่อแอบอยู่ตรงท่อ
เกาเกา
ไม่ใช่เขาเขา ต้องแงะให้
เห็นไหมเห็นไหม
ชอบจริงๆซอก
ก็อะไรครับ
ไม่ตายมั้ง
ไม่ตายไม่ตาย
บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปตักพรุ่งนี้เอาไม่เป็นไรหรอกแค่นี้
ใหญ่ซะด้วย
อืม
นี่
นี่ ดู
เอาเอาไอ้นี่เหรอ เดี๋ยวเรา
ปลา
สุดยอด
โอเคครับ
ทั้งวันตากแดดมาทั้งวันไม่น่าจะขาวแหละไต
<laughs> ชอบใจตัวมันใหญ่วะเนี่ย เนาะ
ครับ ได้ใจเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่อีกทิศหนึ่ง
ครับผม พรุ่งนี้
เนาะ
ลุยต่อ